เซรั่มดูแลสิวที่หาซื้อได้ตามร้านสะดวกทั่วไป ตัวไหนซ้ำไม่ซ้ำดี
1 BK Acne Cica
ซ้ำแน่นอนเป็นเนื้อเจลแบบกึ่งเซรั่มสารสกัดนะคะหลักของ cica ceramide แล้วก็ตัวของ niacinamide ที่ทาแล้วนะคะ ผิวไม่แห้งไม่แสบร้อนดูแลทั้งสิวแล้วก็รอยสิวค่ะ
2 Garnier Bright Anti Acne Booster Serum
ซ้ำหรือก็ไม่ซ้ำก็ได้ หากใครนะคะมีปัญหาของรอยสิวที่เด่นมีส่วนผสมหลักของ 10%รูปแบบวิตามินซีร่วมกับ niacinamide lactic acid แล้วก็ salicylic acid จึงช่วยเน้นปรับผิวให้กระจ่างใสต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวให้ผิวเรียบเนียนอีกด้วย
3 Clear Nose Acne Gel
ใครมีสิวหน้ามันแนะนำซ้ำตัวนี้ได้ จะทาเฉพาะจุดหรือทั่วหน้าก็ได้เช่นกัน ดูแลสิวทั้งสิวอุดตัน สิวอักเสบกระชับรูขุมขน แล้วก็ยังคุมความมันได้อีกด้วย
4 Smooth E Acne Hydrogel Plus
ซ้ำสำหรับผู้ที่มีผิวระคายเคือง แล้วก็มองหาเจลแต้มสิวแบบเข้มข้นที่ทาเฉพาะจุดเหมาะกับสิวที่ไม่มีหัว แล้วก็อักเสบใต้ผิวหรือว่าสิวอักเสบ
5 Plantnery Red Onion Anti Acne Ampoule Dose Serum
ซ้ำหากใครนะคะ ต้องการหาตัวช่วยสิวแบบเร่งด่วน เพราะว่าเป็น ampoule dose แบบเข้มข้น เป็นหัวเชื้อหอมแดงจากสเปนเลย ดูแลทั้งสิวรอยสิว หลายคนอาจจะกังวลว่าเข้มข้นสูงทาแล้วจะแสบไหม ก็บอกเลยว่าจากที่ลองทาแล้วก็ไม่แสบดีค่ะ